ครับผมวันนี้เราก็จะมาแกะกล่อง ยังไม่เปิดนะครับ กล้อง DJI Osmo 5 Pro Action 5 Pro ไม่แกะนะ ยังไม่แกะเราก็จะทำการ แกะนะครับ ราคา 16,000 นะครับ นี่ มีใบเสร็จด้วย 16,900 บาท ตึ้งตึ้งเอาเห็นปะ ตึ้ง มีใบกำกับภาษี มีใบกำกับภาษี เอามาอย่างดี ปิดปลายโฟมยัดเข้ามา ปืบปืบเต้นเต้น เต้นเต้น มันจะมีอะไรบ้าง ห่อมาอย่างดี ของใหม่ ตึ๊บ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 แทนแทน แพ็คอย่างสวย DJI Osmo Action 5 Pro ของแท้ มันแถมอะไรบ้างเนาะ ครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็มีเขียนตรงนี้อีก ปั๊บ แทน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  แทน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  กล้อง อันนี้ก็จะเป็น นี่ ไม้เซลฟี่ แทนแทน โอ้ของใหม่ ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อือหือ ปั๊บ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  โอเค หอม หอมของใหม่ ไม้เซลฟี่ ไม้เซลฟี่ อันนี้น่าจะเป็นกล้อง แทนแทน เป็นกล้องนะครับ อันนี้สิเป็นเคส เคส เคส บ่อยากแกะแล้ว ตึนตึนตึน นี่ครับผม นี่ครับ ปึ๊บ มันก็จะแถมอันนี้ อะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็น โอ้ นี่ อันนี้หนึ่งอัน อันนี้หนึ่งอัน ว้าว โอ้ สี ตึ๊บ ตึ๊บ อันนี้หนึ่งอัน ใส่ละ หมวกเปิดอยู่ใส่ละ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ สวยๆ ปึ๊บ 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 นี่ เบาๆ สวยงาม ไปแล้ว อันนี้ไปแล้ว อันนี้เป็นตัวยึด ว้าว โอ้ เทก่อน นี่ หนึ่งอัน จึ๊บ อันนี้หนึ่งอัน สองอัน อันนี้คืออะไร อันนี้สองอัน อันนี้หนึ่งอัน ติดหมวก อันนี้ติดหมวกแน่นอน ไปติดกับหมวก แต่เราไม่ติดหมวกหรอกนะ เราซื้อ อยู่ในนี่อีกอันหนึ่ง แล้วก็มีสายชาร์จ แล้วก็มีคู่มือ แล้วก็มีแบตเตอรี่สามก้อน แตน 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 นี่ แสดงว่าไฟยังไม่ชาร์จ มันขึ้นสีเหลือง สามก้อน เราจะไปลองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เห็นว่ามีความจำในตัวด้วย จึ๊บ เขาบอกว่าเปิดเร็ว ตึ้ง แตงแตงแตง โอ้ งอ นี่ภาษาไทยป่ะเนี่ย ไม่รู้ว่ามีภาษาไทยหรือเปล่า ตึ้งตึ้งตึ้ง มีภา นี่ไงภาษาไทย ข้ามเวลาที่เหลือ ข้ามอย่างเดียวล่ะ เชื่อมต่อ DJI เวอร์ชันล่าสุด เริ่มต้น ตึ้งตึ้ง เดี๋ยวเราค่อยจะมาเชื่อมต่อนะครับ ว้าว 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 โหมดกลางคืน วิดีโอ ติดตามวัตถุ ไทม์แลปส์ สโลว์โมชั่น ถ่ายภาพปึ๊บ โอเค แบตก็จะประมาณนี้ ป้าจอยังกว้าง อ๋อ ยังถี่อ่ะ โอ้โห 16 ต่อ 4 ปึ๊บ อ๋อ มันมีวาย ปึ๊บ เขาก็มา มาตรฐาน ไม่ต้องเอากว้างนะทุกคน แล้วก็มาสแตนดาร์ด สแตนดาร์ด ตึ้งตึ้ง แล้วก็มาในตรงนี้มันจะมี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ โอ้ ว้าว โอ้ย อย่างดีอ่ะ สวยงาม จบการรีวิวสำหรับการเปิดกล่อง เดี๋ยวเอาไปลองเล่นกัน อันนี้ก็สาย อันนี้ก็ อย่างนี้ อันนี้ ว้าว ใส่กิ๊กของใหม่ ใส่กิ๊ก ยังเท่ เดี๋ยวเบิ่งสีกัน กดอัดแล้วนะครับ อ๋อ นี่เรากดอัดแล้ว อันนี้ Action 3 อันนี้ Action 5 ว้าว เบิ่งสีมันสิ โอ้ แกะ โอเค จบ เรียบร้อย กดอัดแล้วนะครับ อ๋อ นี่เรากดอัดแล้ว อันนี้ Action 3 อันนี้ Action 5 ว้าว เบิ่งสีมันสิ โอ้ แกะ